เต็มที่เลย
แต่ว่า
เลยหลังปอดเลย
โอ้ใหญ่แต่เช้า
เออแล้วที่ตัดออนไลน์มันไม่เอามา
เป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ
อ๋อ หนี
ก็เราเก็บตัวมา 8 เดือนนะครับ เพราะว่าพูดถึงนะนักกีฬาของเราก็พร้อมหมดทุกคน ซึ่ง มันถึงจุดของเราแล้วที่ว่าเราจะต้องไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้ของเรา ซึ่งทุกคนเขาก็หวังเหรียญแต่ว่า ในความพร้อมครั้งนี้ ผมคิดว่าทีมของเราพร้อมมากที่สุด เพราะว่างบจากการสนับสนุนทุกอย่าง มันเหมือนว่าเป็นกำลังใจให้เด็กด้วย แล้วอย่างหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปฝึกซ้อมก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งซึ่งมันก็เป็นผลดีกับนักกีฬาของเราด้วย ก็วินเซิร์ฟนะครับ เป็นกีฬาที่ห่างไกลผู้ชมอีกอย่างหนึ่งการแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยไม่มีการถ่ายทอดสด แต่เราก็หวังแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวไทย ช่วยเชียร์กับคนไทยเด็กไทยด้วยครับ